23 ข้อใดเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะครับ ข้อนี้พี่มีสูตรน้ำจิ้มมาให้อีกแล้ว วิธีการเช็ค ลากเส้น ขนาน แกน x นะครับ ลากเส้นขนานแกน x สังเกตง่ายๆเลยนะ ข้อ1เนี่ยมันเป็นอสมการนะครับ มันจะอยู่ในรูปนี้ปุ๊บ นี่คือสมการ x เท่ากับ y ถูกปะ แล้วนะครับเขาบอกว่า x เนี่ยมันเป็นอะไรครับ ตรงนี้ต้องเป็น 1 เท่ากับ 0 ขออภัยนะ x เท่ากับ 0 หรือ 1 ถูกปะ เมื่อ x เท่ากับ 0 คือตรงนี้นะครับ y มันก็มีจุดเดียวอยู่แล้วนะคือ 0 แต่เมื่อ x เท่ากับ 1 ตรงเนี้ย พี่บอกแล้วถูกไหมวิธีการเช็คนะครับ คือ ลากเส้นขนานแกน x แสดงว่าไอ้พื้นที่นะครับมันคือพื้นที่ส่วนนี้ นะมันคือพื้นที่ส่วนนี้ เมื่อน้องลากเส้นขนานแกน x นี่คือวิธีการเช็คถูกปะลากเส้นขนานแกน x แล้วยังไงต่อครับ ลากเส้นขนานแกน x แล้วนะถ้า ตัด มากกว่า1จุด ไม่ใช่ ฟังก์ชัน1ต่อ1ขออภัยขอกินน้ำสักครู่นะครับ โอเคไหม ลากเส้นขนานแกน x แล้วนะครับถ้ามันตัด มีจุดตัดมากกว่า1จุดเนี่ยมันไม่ใช่1ต่อ1แน่นอนดังนั้นตรงนี้มันคือพื้นที่ส่วนนี้ยังไงน้องลากแกน x เข้าไปมันมีจุดตัดมากกว่า1จุดอยู่แล้วนะครับข้อนี้ถ้าพี่ให้พี่แบบ เดาโดยที่เราไม่ต้องคิดนะใช้คำว่าเดาแบบมีหลักการนะ สมการนี้มันคือสมการเส้นตรงถูกปะ สมการเส้นตรง ซึ่งนะครับกราฟมันอยู่ลักษณะประมาณนี้ ปุ๊บ เห็นไหมเมื่อน้องเช็คนะครับไม่ว่าน้องจะลากแกน x ขนานที่ตรงไหนลากขนานแกน x ที่ตรงไหนก็ตามเนี่ยมัน ตัดเพียงจุดเดียว นะตัดเพียงจุดเดียวอยู่แล้วนะครับดังนั้นข้อ23นะก็ตอบได้ง่ายๆเลยนะ23ตอบข้อ2นั่นเองนะครับ23ตอบข้อ2นั่นเอง คือเอาง่ายๆคือฟังก์ชัน1ต่อ1เนี่ยค่า x นะครับมัน x 1ตัวจะจับ y ได้แค่1ตัวเท่านั้นโอเคไหมถ้า x 1ตัวไปจับ y หลายตัวเนี่ยมันไม่ใช่1ต่อ1นี่คือคอนเซปต์ง่ายๆนะพี่ก็เลยให้ใช้วิธีเช็คเนี่ยด้วยการ ลากเส้นขนานแกน x ไงโอเคไหม ถ้าสมมติมันตัดมากกว่า2จุดเนี่ยแสดงว่ามันก็ไม่ใช่คำตอบแล้วโอเคไหมครับ ไปต่อกันที่ข้อ